Marine Le Pen should be allowed to run for president นี่เป็นบทความแสดงความคิดเห็น ถูกมันเป็นไปได้ไหมว่าไม่ต้องมีการตัดสิทธิ์เธอก็คือให้เธอติดคุกไปไงแล้วเธอก็ออกมาก่อนเลือกตั้งปี สองสิบเจ็ดอ่ะคือคำสั่งศาลในรอบนี้ขึ้นอยู่กับศาลอุทธรณ์มั้งผมคิดว่าถ้าศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าผิดจำคุกสองปีอะไรเงี้ยก็โอเคอย่างนั้น work กว่าพูดถึงเรื่องนี้คนซึ่งอาจจะขึ้นมาแทน Marine Le Pen ก็มีนอกเหนือไปจากจอร์แดนบาเดลล่าที่ผมพูดถึงเมื่อวานนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้นะฮะเธอมี ไอ จี ด้วยนะครับดูแนวน่ารักน่าเอ็นดูดีแต่ว่าก็อาจจะเป็นน่ารักน่าเอ็นดูแนว toxic ได้นะครับเป็นเวอร์ชันทอมมี่เล
J'ai pu m'arrêter au téléphone et je lui ai fait part de tout mon soutien.
เรนแคโรไลน์ เลวิตผสม
Je lui ai dit que je serais évidemment à ses côtés dans ce qui va paraître un véritable scandale.
เด น่าลอช ของฝรั่งเศสนะฮะบุคลิก
Vous savez, je fais pas beaucoup de médias et, et j'ai accepté de venir ce matin parce que la situation est extrêmement grave.
ของเธอก็ ดูสดใส ดีนะฮะแต่เข้าใจว่านโยบาย เธอแบบค่อนข้างเลือด เย็น นะฮะหน้าตา
Ce qui se passe, c'est non seulement une honte pour notre justice, mais aussi une honte pour nos institutions démocratiques et une honte pour l'image de la France
ของฝ่ายขวาเนี่ยจะ หน้าตาดีเหมือนกับว่า เขาคัดกันมาว่ารุ่นใหม่ฝ่ายขวาต้องหน้าตาดีอะไรเงี้ย
euh, à l'étranger. Ça n'est pas simplement une femme qui est empêchée de se présenter, ce sont des millions de Français
ในอเมริกาแล้วก็ในยุโรป เป็น สิ่งหนึ่งซึ่งดึงดูดให้เด็กๆเยาวชน
euh, qui sont interdits de pouvoir choisir leur candidate favorite et ainsi, à travers elle, de choisir leur destin.
โตขึ้นมาแล้วแบบ อยากเลือกอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ Marion Marechal นะฮะนี่นี่
Quelque chose d'extrêmement grave qui devrait entièrement nous mobiliser.
ทอมมี่เลเรนบวกเดน่าลอยช์บวกแคโรไลน์เลวิตบวกอลีนาฮับบาบวกแพมบอนดี้ แพมบอนดี้เนี่ยอายุมากแล้วนะฮะเข้าใจว่าจะหกสิบแล้วรัฐมนตรียุติธรรมสายแบบดูสาวเหลือเกินที่ทรัมป์โปรดปรานเนี่ยนะฮะตั้งให้เป็นรัฐมนตรีเพราะว่าหน้าตาดีเนี่ยคือทรัมป์ตั้งคนเป็นรัฐมนตรีเพราะหน้าตาดีนะครับผมไม่ได้ว่าตัวรัฐมนตรีนะฮะแต่ว่าเขาเลือกคนตามหน้าตาคุณจะถือว่าเป็นคำชมก็ได้หรือคำด่าก็แล้วแต่แต่ว่าทรัมป์เขาใช้ metrics นั้นซึ่งก็ไม่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะให้เขาเป็นอย่างนั้นเขาไม่ได้เป็นคนแฟร์เอาล่ะพูดถึงทั้งหมดนี้เราไปกันที่ Baby Bama Ashley Saint Clair ขายรถ Tesla เรียบร้อยแล้วนะฮะก่อนอื่นต้องบอกท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมท่านไหนที่วางแผนจะซื้อรถยนต์ Tesla นะครับก็ไม่ต้องไปซื้อฮะถ้าคุณเห็นแก่เจ้าหน้าที่รัฐที่แบกของกลับบ้านโดยที่มีเวลาเก็บของภายในวันเดียวเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะฮะที่อเมริกาที่โดนไล่ออกเนี่ยอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยถ้าคุณเห็นแก่คนพวกนั้นก็ไม่ต้องซื้อ Tesla แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าคุณต้องการความปลอดภัยของตนเองอย่าซื้อ Cybertruck เพราะว่า Cybertruck ในอเมริกาเนี่ยโดนเรียกคืนหมดเลยเกือบทุกคันคนที่ขายรถ Tesla ล่าสุดคือคนซึ่งเพิ่งคลอดลูกให้กับอีลอน มัสก์เมื่อประมาณแปดเดือนที่แล้วนะฮะเธอบอกว่าอีลอน มัสก์ลงโทษเธอด้วยการลดเงินซึ่งให้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังให้เยอะอยู่นะฮะเขาให้ผู้หญิงคนนี้แอชลีย์เซนต์แคลร์ไปแล้วสองล้านดอลลาร์มั้งเยอะมากนะฮะเยอะมากคือหมายความว่าพอเลี้ยงดูบุตรอะประเด็นคือประเด็นคือที่ผมตำหนิอีลอน มัสก์มันไม่ใช่เรื่องของการไม่ให้หรือให้เงินทองมันคือประเด็นเรื่องของการใส่ใจ issue คือว่าอีลอน มัสก์ baby mama เขาบอกว่าเขาขายรถเทสลาเพราะว่าเขาได้รายได้ที่เป็น child support จากอีลอน มัสก์น้อยลงแล้วเขาเลยขายเทสลามาใช้ในการเลี้ยงดูลูกก็มีคดีความกันอยู่เพราะว่าคุยกันนอกศาลไม่รู้เรื่องนะฮะแต่ว่าผมแค่จะเล่าให้ฟังว่าอีลอน มัสก์เขาก็โพสต์ใน Twitter ของเขาอะว่าเขาให้เงินผู้หญิงคนนี้ปาเข้าไปประมาณสองล้านดอลลาร์แล้วแต่ว่าในเมื่อไอ้มันเป็นความบาดหมางแล้วมันขาดการใส่ใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วทะเลาะกันผ่านผ่านทนายแล้วมันก็จะมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองแล้วที่ต้องการจากอีกฝ่ายในแบบนี้นะฮะมัน toxic แล้วพูดง่ายๆ Tesla Model S ที่เธอมีเธอขายละเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าว ในขณะเดียวกันพูดถึง Tesla Tesla Dealership นะครับที่กรุงโรมเนี่ยปรากฏว่า นะ dealer คือ คือร้านขายรถนะฮะร้านขายรถ ของ Tesla ในอิตาลีกรุงโรมเนี่ย โดนเผานะครับนั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ อย่าไปทำแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่ค่อยๆเกิดขึ้นในหลายประเทศแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเผารถกันนี่เผา dealer เลย โดนไปสิบเจ็ดคันทีเดียวนะฮะ โดนไปสิบเจ็ดคัน คือมีแต่คนเขาหัวเราะเยาะฮะตอนนี้ มันไม่มีใครเห็นข่าวนี้รู้สึกโอ้สงสารจังเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวนะฮะ พูดถึงทั้งหมดนี้ ประธานาธิบดีปูตินนะฮะ เกณฑ์ทหารเพิ่มเออ เกณฑ์ทหารเพิ่มอย่างน้อยทหารที่เกณฑ์ไปอ่ะเขามีสงครามให้ไปรบ ของไทยไม่มีเกณฑ์อยู่ดี ของเราไม่มีสงครามมากี่ปีแล้วเนี่ย หรือเราเกณฑ์เผื่อมีสงคราม คือบังเอิญผมก็ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องเกณฑ์ทหารอีกรอบนะพูดตามตรงแต่ว่าประเด็นก็คือว่า ประเด็นก็คือว่าผมเห็นข่าวเนี่ย ปูติน conscript one hundred sixty thousand more Russians for war with Ukraine ซึ่งผมก็เห็นใจคนรัสเซีย คนรัสเซียที่ผมไปเจอตอนนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าวิจารณ์ให้ผมฟังนะฮะ แต่ถ้าผมเจอคนรัสเซียในกรุงเทพเนี่ยเขากล้าวิจารณ์ให้ผมฟัง แต่ถ้าอยู่ที่รัสเซียเนี่ยเขาจะไม่กล้าวิจารณ์ให้ผมฟังเขาก็ nice กับผมมาแหละแต่ว่าถ้าผมชวนคุยเรื่องปูตินเขาคงจะไม่ แต่ถ้าแบบผมเจอคนรัสเซียที่เมืองไทยเนี่ยผมชวนคุยเรื่องปูตินยูเครนเขาคุยแล้วเขาก็ด่าเละ นะครับเขาด่าเละแต่ถ้าอยู่ที่นู่นเขาไม่คุยเขากลัว ผมเจอคนรัสเซียที่เมืองไทยเขาถามผมด้วยซ้ำว่าคุณกล้าบินเข้าได้ยังไง ผมก็บอกเขาว่าก่อนผมบินเข้าผมเคลียร์โซเชียลผมก่อน ว่าผมไม่วิจารณ์ท่านผู้นำปูติน แต่หลังจากบินกลับมาเนี่ยผมวิจารณ์ท่านผู้นำปูตินได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพผมไง ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าอเมริกาเขาเช็คโซเชียลด้วยนะตม คืออันนี้คือชั่วร้ายมากนะ ถ้าฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเช็คโซเชียลของคนซึ่งบินเข้าเนี่ยนะฮะ แล้วไม่ยอมให้บินเข้าเพราะว่าด่าผู้นำประเทศเนี่ยนะฮะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือมันไม่ไหวนะฮะแล้วผมคิดว่าตอนนี้มันมีคำสั่ง เรื่องนี้ จากรัฐบาลทรัมป์ผมเชื่อว่ามี แต่ว่ามันไม่ได้มีการรายงานแบบตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าของรัสเซียเวลาตรวจคนเข้าเมืองก็มี การเช็คแบบนี้ถ้าเกิดมีพิรุธ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศปกติ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเผด็จการหรือประเทศคือเมืองไทยอ่ะถ้าจะเช็คก็ได้ แต่เข้าใจว่ามันเสียเวลาแล้วมันมันมันวุ่นวายเกินไป แต่ถ้าแต่ถ้าจะเช็คเนี่ยก็อาจจะมีคนไม่ได้บินเข้าเหมือนกัน คือมัน มันไม่ work เลยการเช็คว่าคนซึ่งบินเข้าเนี่ย เขาด่าผู้นำหรือเปล่า แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารก็คือว่าในขณะที่รัสเซียเขาเกณฑ์ไปรบในสงครามซึ่งไม่ควรจะมี แล้วก็ไม่รอไม่ยอมหยุดเกณฑ์ไปเรื่อยๆ ของเราก็มีการเกณฑ์โดยที่ไม่มีสงครามให้รบ แทบจะไม่เคยมีในประวัติศาสตร์หลังสงครามเวียดนามมา จนถึงจนถึงในอนาคตอีกกี่ปีกว่าจะมี คือถ้าเกิดสมมติว่าทรัมป์ยึดกรีนแลนด์แล้วก็รบกับเดนมาร์กจริงเนี่ยทหารเกณฑ์เราได้ใช้ไหม หรือเราได้ใช้ในการประจำอยู่ตามป้อมต่างๆเฉยๆ คือถ้าเป็นแค่นั้นก็ไม่ต้องเกณฑ์ดีกว่า นะ ผม enjoy นะฮะไอเดียที่เอาจริง ๆ แล้วถึงเวลาทุกคนโดนเกณฑ์ไปโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นอะ ไปกันหมดจากทุกบ้านแล้วก็มีปืนคนละกระบอก แล้วก็รบกันในสงครามโลกครั้งที่สาม The War to End All Wars นะฮะ รัสเซียกับอเมริกาเนี่ยรบกับทุกประเทศในโลกอะ แล้วประเทศไทยไม่ไม่อยู่ฝ่ายอักษะแห่งความชั่วร้ายอะ ไม่อยู่ฝั่งปูตินทรัมป์ แต่ว่าประเทศไทยอยู่ฝั่ง ยุโรป ตะวันตก สงครามโลกครั้งที่สามยุโรปตะวันตกรบกับอเมริกาและรัสเซีย รัสเซียและอเมริกาอยู่ฝั่งเดียวกัน เป็นอักษะแห่งความชั่วร้ายเป็นฝ่ายอาธรรมใหม่ ถ้ามีสงครามโลกครั้งที่สามเช่นเช่นนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วเกณฑ์ทหารจากทุกบ้านไปหนึ่งคนนะเอาเดี๋ยวผมไปเลยคนแรก แบกปืนด้วย ไปกันหมดเลย ไม่ต้องมานั่ง จับใบดำใบแดง ไปหมดเลย เป็นบุคคลข้ามเพศก็ไป เพิ่งมาเป็นชายก็ไป เพิ่งไปเป็นหญิงก็ไป เป็นหญิงก็ไปด้วยเอาความเป็นธรรมเท่าเทียมกันไปกันหมด ไม่ต้องจับใบดำใบแดง ถ้ามีสงครามจากทุกบ้านหนึ่งคน เอาแบบมาตรฐาน เอาแบบมาตรฐาน Hunger Games Hunger Games มี มีภาคล่าสุดออกมาแล้วนะ ซึ่งไม่น่าดูแต่ว่ามี trailer ออกมา เราเกณฑ์อย่างก็มีสงครามให้รบอะ หรือมีสงครามภายใน ต้องกดขี่ปกครองพลเมืองภายใน The hell man หนึ่งแสนหกหมื่นคนไปรบ goodness เมื่อไหร่จะจบ คือมันก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณคิดง่ายๆ มันคือสงครามไม่จบอะจนกว่าปูตินไป เหมือนกันสงครามที่กาซาไม่จบจนกว่าเนทันยาฮูไป อเมริกาไม่หยุดป่วนจนกว่าทรัมป์ไป คือถ้าจะพูดง่ายๆคือเมื่อผู้นำเป็นคนซึ่ง มีความโน้มน้าวหรือมี tendency มีเขาเรียกว่า susceptibility ที่จะชอบรุกรานประเทศอื่นเนี่ยเป็นคนซึ่งไม่ควรที่จะอยู่ในตำแหน่งผู้นำเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนได้ โอเค